Hey, I think you got my number. When I was out with my brother, you said hi, and I think I liked you.
อ่าโอเค ถ้าใครโหลด Shared ไม่ได้นะครับ แล้ว ไอ ดี เอ็ม ขึ้นอย่างนี้ นี่ เริ่มการดาวน์โหลดไฟล์ คือ ไอ ดี เอ็ม ขึ้นอย่างนี้ฮะ อ่า เดี๋ยวทำตาม ทำ ทำตามผมนะครับ อ่า เริ่มแรกเราเข้าไปที่ ไอ ดี เอ็ม ก่อน ไปที่ตัวเลือก การเชื่อมต่อ ตอนแรกเราปรับ เอ่อ เราอาจจะปรับไว้เกิน สามสิบสอง นะครับ คือมันปรับเริ่มต้นก็ สิบหก ให้แล้วครับ อ่า เราก็มาปรับให้เป็น สี่ ธรรมดานะ การเชื่อมต่อก็เป็น ไม่เป็น เป็นปกตินะ ความเร็วสูงสุด ค่าการเริ่มต้นแค่ สี่ พอนะครับ อ่า แล้วก็โอเคเลย สังเกตว่าตอนแรกผมก็ลองโหลดเลยนะ ผม error ไปกี่ไฟล์เนี่ย เนี่ย error ทั้งนั้นเลยฮะ เนี่ย เนี่ย โหลด โหลดไม่ได้ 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 สองนี้ก็โหลดไม่ได้ครับ อ่า แต่สองนี้โหลดโหลดได้แล้ว เนี่ย อันนี้โหลดได้แล้ว อ่า ไม่เป็นไรอ่า อันนี้ อันนี้คือสองไฟล์ที่ผมโหลดแล้วนะครับ อ่า ต่อไปอันนี้ผมตั้งให้ดูนะ อ่า ต่อไปก็จะไปโหลดนะครับ อ่า เมื่อกี้ตัวที่มีปัญหาคือ ผมว่าตัวอื่นมีปัญหาด้วย ลองใช้วิธีนี้ดูนะครับ ได้แน่นอน อ่า เข้าไปเลย โหลด คือทางนั้นเขาแจ้งมาว่า ถ้าเราดึงมากๆอะ ดึงไฟล์มาเร็วๆมากๆอะ มันจะทำให้ไฟล์เสีย คือเซิร์ฟเวอร์มันรับไม่ รับไม่ทันนะ ความจริงเขาพยายามเลี่ยงที่จะตอบว่าเซิร์ฟเวอร์เขาไม่ดีนะ แต่มันก็ให้เก็บฟรีอ่ะ ผม คือเซิร์ฟเวอร์มันตั้งอยู่ต่างประเทศครับ มันก็เลยมีปัญหานี้อ่ะ ไม่เป็นไร ความจริงของของเขาดีนะ ผมว่าของเขาดีอยู่ อ่า ผมใส่ที่เดสก์ท็อปแล้วกัน อ่า ผมกดเลย เซฟเลย เริ่มดาวน์โหลดเลย อ่า แล้วก็จำกัดความเร็วนิดนึงนะครับ อ่า พักก่อน พักก่อน แค่ห้าร้อยพอนะครับ อ่า แค่ห้าร้อยพอ อ่า เราก็เริ่มโหลดเลย อ่า โอเค อ่า ตอนนี้เราก็โหลดไปเลยนะครับ แล้วก็ไฟล์ไม่เสียแน่นอนครับ สาเหตุที่ไฟล์มันเสียคือ เมื่อเซิร์ฟเวอร์ตั้งอยู่ต่างประเทศใช่ไหมครับ แล้วก็อัตราการดาวน์โหลดเนี่ย ที่มัน มันวิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงมากๆ อ่า มันก็ทำให้ไฟล์เสียได้เหมือนกัน โอเคนะครับ ทำตามนี้นะครับ อาจจะช้านิดนึง อาจจะแบบไม่เต็มความเร็วนะครับ แต่ผมว่า อ่า มันก็แน่นอนอะ และอย่างหนึ่งไฟล์ที่ผมลงให้แต่ละอันมันก็ ผมก็ลงให้น้อยๆนะ ผมก็ไม่ได้ใส่แบบรวดเดียวไปเยอะนะ ก็คือคุณอาจจะโหลดสองไฟล์พร้อมกัน อ่า สี่ไฟล์พร้อมกัน อย่างนี้ก็ได้ครับ แต่พยายามให้ตรงนี้มันนิ่งไง นิ่งห้าร้อยไงนะฮะ อ่า โอเคนะ แค่นี้ไฟล์ก็ไม่เสียนะครับ อ่า เราจะมีตัวอย่างให้ดู อ่า อย่างนี้ผม ผมโหลดมาสองอันนี้เหมือนกันเนี่ย คืออันนี้ที่เสร็จแล้ว กับอันนี้ที่เสร็จแล้ว โอเค ขอบคุณที่แจ้งเข้ามาครับ